กำลังเตรียมของสิ่งของครับไปช่วยผู้ประสบภัยทางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ กำลังจัดของสำรวยนะครับ มีปลากระป๋องมาม่าแพมเพิร์ส น้ำดื่มนะครับ ร่วมกับท่าน ช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็ ฮักแพงแบ่งปันนะครับ ของจังหวัดยโสธรนะครับ แล้วก็มี นายกจังหวัดยโสธรนะครับ คือ นายกแบงค์นาคสุขแล้วก็ ทีมงานหนึ่ง ท่าน ที่ได้มาร่วมบริจาควันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่จะ ได้นำรถมา เพื่อเอาไปมอบให้กับทางชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีน้ำมาม่าปลากระป๋องขนม นมน้ำหวานนะครับแพมเพิร์สยากันยุง นะครับ ก็ของใช้ที่นอนนะครับ ส่วนหนึ่งก็ออกไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวาน ไปทางอุบลราชธานีนะครับนี้ก็ที่เหลือก็เอาไปทางศรีสะเกษ อันนี้ก็อากาศดีหน่อยครับไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่ แต่เมื่อคืนฝนก็ตกช่วง ประมาณตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะครับ แต่ช่วงเช้านี้อากาศก็ เริ่มแต่ไม่ค่อยมีฝนนะครับ บรรยากาศราบรื่นท่านใดอยากจะมาร่วมบริจาคก็มาได้นะครับ ก็ยังรับบริจาคอยู่นะครับ ยังรับบริจาค ท่านใดมีแพมเพิร์สมีน้ำมีขนม มียาสีฟันแฟบสบู่นะครับ ยาจุดกันยุงนะครับหรือกระดาษเทชชู่นะครับเพื่อจะเอาไป สมทบสร้าง ช่วยบริจาคให้กับพี่น้อง ผู้ประสบภัยจาก อีสานใต้นะครับ ที่ฝั่งทางเขา ยิงมาหาเราก่อนนะครับ ช่วยเหลือทหารบ้างช่วยเหลือประชาชนบ้างนะครับ นี่ครับท่านใดอยากจะร่วมบริจาคครับตามเบอร์โทรนี้นะครับ ยังรับบริจาคอยู่นะครับ 09813555 12 086 315 5132 นะครับ ติดต่อได้นะครับท่านใดอยากจะร่วมบริจาคนะครับ ที่จังหวัดยโสธรนะครับ อยู่ติดกับ ธนาคารกรุงไทยครับ ถ้ามาจากธนาคารกรุงไทยเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ เป็น ชุมชนของวัดมหาธาตุนะครับ เดี๋ยวขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามชมการต่อไปนะครับ